ไปไปพวกเราไป พวกเราไปก่อนเลยเขาไอ้เขียว
โอ้ได้เยอะเลยเจ้าจอม อ่ะพอยังลูกพอยังพอยัง อ่ะ อ่ะไปทิ้งลูกไป ทิ้งนะ แล้วหนูกดติดตามไหมยัง เออกดติดตามนะ อ่ะก่อนทิ้งหันหน้ามาหาครูหน่อย อ่ะก่อนทิ้งหันหน้ามาหาครูหน่อย อ่ะไป อ่ะอ่ะทิ้งเลย เจ้าจอมหันหน้ามาหน่อย อ่ะไปล้างมือ